ราบสวัสดี เอฟ ซี ทั้งช่องของสงกรานต์นะคะมื้อนี้จะพามาตามแนวทางของคุณบอยในงวดประจำวันที่หนึ่งมิถุนายนหกแปดค่ะพี่น้องบ่ได้ตามคุณบอยสองงวดนะคะ คุณบอยกะงวดวังหันกะเข้าที่แปดเจ็ดแต่บ่ได้ตามนะคะพี่น้อง งวดนี้ก็ได้ยินว่าฝันแล้วพี่น้อง ฝันว่าเห็นรถแก่ศพมาพี่น้องเต็มรถแล้วก็คนตายผูกผ้าขาวเต็มรถแล้วก็ขับกลับไปกลับมาก็เห็นเลขตัวเก่าพี่น้อง เลขท้ายรถตัวเก่าซ้ำบ่หนำมาฝันว่าโทรศัพท์หายโทรศัพท์เสียอีกก็เป็นเลขตรงกันกับเลขรถที่แก่ศพมาว่าสั่นว่าเลขโตที่แก่ศพมาก็ตรงกันกับเลขเบอร์โทรศัพท์พี่น้อง จะเป็นตัวใดนั้นเฮาไปรับชมรับฟังกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ คุณบอยสวัสดีค่ะ
อ่าสวัสดีครับเพจเพจทุกคน
บ่พอกัน
แต่ว่าหาย
สองงวด
สองงวด
<laughs> บ่ได้มาสองงวดค่ายากน้ำ
โอ ย แม่น
อ่าแม่เสีย
เสียใจนำเด้อเสียใจนำเด้อ
จ้ะ ค่ะ
เสียขอเสียใจนำครับ
ขอบคุณค่ะ อืม ก็เลย
ของเพจ
บ่ได้มาวังหนึ่งหันนั่นคุณบอยถืกบ่ค่ะ
โอ้ยบ่ได้บ่ถือบ่ได้ซื้อแต่มันบอกตอนแต่มันมาเที่ยวก่อนก็จะถูก
อื ม คันมาก่อนก่อนก่อนงวดวังหันติ
ถูกถูกถูก มันมีคนบอกมีผีบ้าบอก
อืม บ่ได้มาคือกันงวดนั้น
แม่นผีบ้าบอกตรงๆเลยแปดเจ็ด
เพราะว่าอันคุณบอยว่าบ่ได้แม่นบ่งวดนั้นก็เลยหยุดซะก่อนแม่นบ่
อ่า
จ้ะงวดนั้นก็เลยบ่มาแต่ว่างวดวังหนึ่งหันเนี่ยค่ายากงานของ
แม่น
แม่แอดดอกอืมงวดวังหันบ่เข้าเดะเนาะคันมาก็เลยแม่นบ่
เข้าอยู่เข้าเลขอันต่างประเทศ
โอ้ <laughs> โอ
<laughs> เลขต่างประเท้ศ
มันมักจะไปแบบนั้นเด้อพี่น้องเอ้ย
แม่น ส่วนมากฝันเลขฝันข้อยสิมักออกเลขต่างประเทศหมด
อืม ให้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 ไปหากับข้าวเอาเนาะ
เออ อืม
เออคันได้ยินแล้ว
แปลกแปลกแปลกอยู่เดะน้อย
อืม
มันก็ครึ่งๆนั่นล่ะแต่ว่าส่วนมากภาคหลังมันมักออกเลขต่างประเทศ
ได้ยินว่าสามตัวเลยแม่นบ่
สามตัวเจ็ดเก้าสี่
ป๊าด
ฝันว่าผีบอก
ติ
ผีมาเกาะหลังกอดสวดมนต์ไล่ว่าซั่นสวดแล้วมันโดดลงมาเดี๋ยวสิบอกเลขว่าซั่น
เอ้า
เจ็ดเก้าสี่ว่าซั่น
ก็สามารถดีแท้เป็นตาไปทำบุญหาเลาแท้
เออ
เออ
บัดนี้มันบ่ออกเลขใหญ่บัดนี้มันบ่ออกเลขลาวต่างประเทศ
แต่ว่าเจ้าซื้อเลขใหญ่มันบ่ออก
บ่บ่ออก
อื
บัดนี้ผีบ้ามาบอกอีกไปตลาดนัดผีบ้ามาบอกแปดเจ็ด
ม อ้าว
ตัวใดแปดเจ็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 ดก็ตัวเก่าแปดเจ็ดก็บ่สนใจเนี่ย
อืม
มาออกอีหลีบัดนี้ โอ้โห
เลขตัวนี้บ่มีคนค่อยสนใจดอก
เออมันออกตัวเก่าเนาะ
เลขบ่งามเดะแปดเจ็ดนี่
แม่น โอ้ย
คันว่าเก้าเจ็ดสิงามกว่า
แม่น บัดนี้มัน
อืม
มีผู้เฒ่าตายอยู่บ้าน ก่อนมื้อเลขออกนั่นล่ะเผาก่อนมื้อเลขออกมื้อหนึ่งน่ะ
ค่ะ
อายุเลาบัดเจ็ดสิบแปดปีเขาเจ้าขึ้นให้เจ็ดสิบเก้า
อืม จ้ะ
มันก็ออกตรงเลยเจ็ดสิบแปดแปดเจ็ดเจ็ดแปดนั่นแหละก็ลืม
อื ม ค่ะ
เป็นมักออกจั่งซั้นเดะเลขคนใกล้ตายคนแบบใกล้เลขออกคนตายใส่น่ะ
แม่นค่ะ
มักออกตั่ว
กับมื้อใดเอาไปเผามื้อมื้อมื้อเลขน่ะ
แม่นน่ะมื้อเผาอันนั้นน่ะ นั่นล่ะลืม
มื้อเลขออกน่ะ
เพิ่นเขียนใส่โลงน่ะเจ็ดสิบเก้า
เออ
แต่ว่าเลขแท้ๆเพิ่นอายุจริงๆเพิ่นน่ะเจ็ดสิบแปด
เราต้องซื้อไว้เทิงจริงเทิงเทิงเพิ่ม
แม่น งวดนั้นคือกันงวดนั้นผู้เฒ่าตายคือกันงวดออกแปดเจ็ดนั่นน่ะนั่นก็ผู้เฒ่าอายุแปดสิบเจ็ดปี
ค่ะ อ้าว
เต็มๆเลยเขาขึ้นให้แปดสิบแปด
ค่ะ
เลขอายุเพิ่นแปดสิบเจ็ดโอ้ออกเต็มๆเลย
อื
คือกันจั่งซี้ล่ะมื้อเผาจั่งซี้ล่ะ
ม ค่ะ
เราก็นึกลืมนึกถึง
มันก็ลืม
บ่มีดวง
อีหลีล่ะมันมันมีมันคือดวงนั่นล่ะ
บ่มีดวง จังหวะมันมีจังหวะเราเออดวงไผดวงมัน
ดวงไผดวงมัน
แต่ดวงนี้มื้อนี้ก็โอ้เที่ยวนี้ก็เป็นตาคืออยู่ดอก
ค่ะ
<laughs> เป็นตาคืออยู่
คือตั่ว บ่บ่ได้มาสองงวดแล้วก็แก้ที่ให้เขาเจ้าให้มันได้ตั่ว
แหมเป็นตาคืออยู่ อา
อืม งวดวันที่หนึ่งมิถุนายนหกแปดนี่
จั่งว่า
เออ
ให้ถูกหมดซุคนนั่นล่ะ
ค่ะ เพิ่นเคยถูกเพิ่นก็สิถูกคือ่เก่าล่ะ
แม น
ก็มีคนทักมาอยู่ดอก คือบ่ไปตามคุณบอยให้แหน่ว่าซั้น แต่งวดก่อนก่อนนี่ดอกค่ะ
ว่าแต่งวดที่แล้วมาติ
อืม
มาได้ถึงจังเลยจั่งซี้ล่ะ
อืม งวดที่แล้วนี่ก็คือยากงานก็เลย
อา แม่น
ได้ออกตามแค่สองสามคนหนึ่ง อืม ก็เลยบ่มาฮอดคุณบอยซับ
งวดนี้ข้อมูลเพียบบ่ต้องห่วง <laughs> อ่าเอาเริ่มเริ่มแล้วนะ
ค่ะเอาเว้าให้เพิ่นฟังเลยค่ะ หนึ่งมิถุนายนหกแปดค่ะเอาเลยค่ะ
อ่าฝันตอนแรกฝันจั่งซี้แรกก็ฝันฝันว่าคือจั่งไปงานอิหยังน่ะอยู่ถนนคนหลายหลายเป็นรถเป็นรถแล่นเขาจั่งแล่นแล่นแบบเป็นรถแห่อิหยังนั่นแหม
ค่ะ
เต็มไปหมดหนทางบัดนี้ก็เลยมีรถคันหนึ่งผ่านหน้าเจ้าของก็เหม็นตึบเหม็นเข้าดังตึบซั้นเดะ
อืม
เหลียวเข้าไปเอ้าเป็นผ้าห่อศพเป็นรถมีคอกรถกระบะมีคอกผ้าห่อศพศพก็เต็มกระบะอยู่
ค่ะ อืม อ้าว
บัดนี้ก็เลยเหลียวก็เลยก็เลยตาก็เลยเหลียวเห็นเลขป้ายทะเบียน
ค่ะ
ซั้นเดะก็เลยเออก็เลยเอาไว้ก่อนก็เลยหยุดหยุดไปก่อนก็เลยเลยบ่สนใจมาเบิ่งเลขทะเบียนแล้วก็เลยย่างไปเรื่อยคือเราย่างไปเที่ยวจั่งซี้ล่ะก็เบิ่งเขาเจ้าแห่ไปเรื่อยพอสักพักหนึ่งสักพักเห็นรถคันนี้กลับมาอีกแล้วบัดนี้
ค่ะ อืม
ผ่านหน้าของมาอีกแล้วก็เหม็นตึบอีกแล้วเอ้าก็รถคันเก่าตั่วนี้มันรถแห่รถ
ค่ะ เออ
ไอ้แก่ศพตั่วรถมีคอกมีเป็นผ้าขาวเต็มเทิงห่อเป็นศพเป็นศพอยู่
โอ้ มาย้ำอีก
เต็มรถกระบะอยู่แหม
ค่ะ
ก็เลยเบิ่งเลขทะเบียนเอ้าก็ตัวเก่าตั่วนี้ซั้นเดะความหมายน่ะ
อืม
นั่นล่ะ
อื
ฝันว่าโอ้เป็นตาเป็นตาคือจะฝันเห็นศพ
ม คือมาย้ำแม่นแล้วก็มีกลิ่นเหม็นนี่
แม่น แม่นตามดังเลย
มันเข้าอยู่เดะ คันลัทธิผู้เพิ่นนั่นเนาะฝันคิ้วน่ะ
แม่น แม่น เลขทะเบียนน่ะเลขทะเบียนน่ะคือคือตอนแรกน่ะตั้งใจว่าสิบ่บอกให้ผู้ใดฟัง
คุณบอย อืม
เอาย้านมันเคลื่อน
อืม บ่เคลื่อนดอกมีแต่สิถูกนั่นแหล้ว
แม่นบ่ล่ะ
เจ้าเว้าลงช่อง
ย้านมันเคลื่อนก็เลยก็เลย
ห้า ห้างวดเด้อคุณบอย
อ่าก็เลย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 อะก็เลยก็ได้ตัดสินใจคุยกันแล้ว
ที่คุณบอยอั่นให้เข้า
แม่น
อืม
บัดนี้เลขทะเบียนน่ะศูนย์สี่หนึ่ง
ศูนย์สี่หนึ่ง
มันมาตรงกับเลขโทรศัพท์เจ้าของที่ฝันเจ้าของเสีย
อ๋อจ้ะ
โทรศัพท์เจ้าของห้าสี่หนึ่ง อ่า
อืม
นี่แหละ
เบอร์โทรเจ้าของห้าสี่หนึ่ง
ห้าสี่หนึ่งเออฝันมันเสียเมื่อคืน
อืมตัวเดียวกันเลยบาดนี้
แม่น
ผิดแต่ทางหน้าซื่อๆโอ
งวดก่อนเนี่ยฝันมันเสียมันออกข้างหน้า ออก้สามเก้าศูนย์มันออกศูนย์สามศูนย์เก้าอ่ะ
ค่ะ
มันมาออกข้างหน้างวดที่แล้วเนี่ย
วันนี้ก็ฝันเกี่ยวกับมันอีก
ฝันว่าเสีย ฝันเกี่ยวโทรศัพท์มันเสีย
อ๋อ
ด้วยกันอีกหาโทรศัพท์มาทั้งนั้น
เอาคุณบอยเพิ่นย้ำเจ้าดินี่เพิ่นมาย้ำเลขสี่หนึ่งเจ้าเด้นี่
จังหวะเนี่ย จังหวะ
อืม
ที่ว่า ลองพิจารณาอีกสี่หนึ่งวันเนี่ยเพราะมันฝันเห็นลงศพเห็นศพเนี่ย
อืม เห็นศพ
ศพเต็มรถรถกระบะเลยห่อผ้าขาว
จ้า
ญาติเต็มกระบะเต็มคอกเลยมั้ย
เอา
สองเห็นสองรอบวันนี้ในความฝัน
ค่ะเห็นคนตายเลขมันตายอยู่รถแล้ว
แม่น แม่น
โอ
ศูนย์สี่หนึ่ง้ อ่า
แต่ก็อย่าลืมข้างหน้า เพราะว่ากลับมาแหมคุณบอย
อ่า
ไปแล้วก็กลับมาเด้อ
อ่ากลับไปกลับมาเอา
เออหรือจะเป็นหนึ่งสี่ศูนย์
อ่า
คนตายนี่คุณบอยเป็นศูนย์ก็ได้
อ่า
ตีแล้วมันก็จะเป็นศูนย์ก็ได้
แม่น
รถมันก็สี่ล้อก็สี่ศูนย์
แม่น
นี่ดิคันแม่นลัทธิคันแม่นสิตีวันเถาะมันก็เข้าตรงนี้คือกันนี่
แม่น แม่นเข้าเข้าหมด
เข้าศูนย์สี่
ก็เลยเป็นจะคือมันเป็นจะคือแต่นี้เข้ามา
อืม เอา คุณบอยก็ฝันเป็นจังสี่ก็คือฝันดีละ และก็บ่ได้ตีอิหยังยาก
แม่น แม่น
ก็ขออันขอบคุณคุณบอยนะคะที่ให้แนวทาง
อ่า
ความฝันนี่มันก็เป็นความฝันที่ดีแหละเนาะคุณบอยว่าบ่
แม่นแม่น
หรือคุณคุณบอยมั่นใจตัวใดบัดนี้
อันเจ็ดสี่หนึ่งศูนย์สี่หนึ่งเหรอ
มั่นใจศูนย์สี่หนึ่งแม่นบ่
แม่น มั่นใจ
อันนี้ ให้เพิ่นตัดเลนเอาเนาะ
แม่นตาเล่นเอา
ตัดเลนเอาศูนย์สี่สี่หนึ่ง
แม่น
หรือว่า
หนึ่งสี่ สี่สี่หนึ่ง
ห้าสี่เด้อพี่น้อง สิให้ตัดให้อยู่บ่คุณบอยตัดบ่
ห้าสี่มาเสียแล้ว
นี่เด้อยู่กับเบอร์โทรศัพท์เจ้านี่
อ๋ออันนั้น
บ่ตัดดอกอันเบอร์โทรนี่ให้เพิ่น ซื้อเอา
อ่าฮะอ่า แต่แต่เรื่องรถรถแก๊สศพนี่มันงาม
อืมนั่นล่ะ ข้อยก็เลยว่า สิตัดรถแก้ศพให้นำ ศูนย์สี่ แล้วก็ สี่หนึ่ง
หนึ่งศูนย์
ศูนย์หนึ่ง
อืม
นะ ตัดสามหางนี่
พยายามเน้นตัวตรงอ่ะ
แต่ว่าบัดนี้คุณบอยสิเน้นตัวใดคะเน้นสี่
เน้นตัว เน้นสี่หนึ่งตรงๆแม่น
สี่หนึ่งแม่นบ่
คือคือเน้นตัวตรงเลย
อืม
มันเห็นงามเห็นเห็นสองรอบ
มันมาย้ำเนาะสองรอบเนาะ
แม่น สองรอบ บ่เห็นรอบเดียว
อืม
ครับ ครับมาเห็นรอบหนึ่ง เห็นอีกรอบหนึ่ง อ้าวเห็นตัวเก่าแต่มันก็ไปตัวเก่าตัวนี้เนาะ
จ้ะ
รถคันเก่าตัวซั้นเนาะ
อื ม
เดี๋ยวก็ไปเอา
ก็ยังมาเห็นตัวเก่าอยู่
เออ ก็ยังมาแก่ศพคันเก่าตัวซั้นเนาะ เต็มรถคอกคือเก่าอยู่
อืม
ซั้นเดะ
ค่ะ ค่ะ เอาก็ขอขอบคุณคุณบอยนะคะ ขอสรุปหวยนะคะ โทรศัพท์ก็ฮ้อนค่ะพี่น้อง
อะฮะ
หวยคุณบอย งวดประจำวันที่หนึ่งมิถุนายนหกแปดเด้อพี่น้อง คุณบอยเห็นรถแก่ศพแล้วก็เหม็นตำดังคุณบอยเลย
อืม
แล้วก็คืนหนึ่งก็มาฝันว่าโทรศัพท์เสียอีกพี่น้อง เป็นเลขตัวเดียวกันเลยค่ะพี่น้อง คุณบอยว่าเห็นรถแก่ศพแล้วกลับมาอีกก็เห็นเลขศูนย์สี่หนึ่งพี่น้อง ศูนย์สี่หนึ่ง แล่นแก่ไปแล้วกลับมาก็มาเห็น กลับมาก็เห็นศูนย์สี่หนึ่งอีกคือเก่า คุณบอยก็เลยเน้นสี่หนึ่งเด้อพี่น้อง เน้นศูนย์สี่หนึ่ง ส่วนเบอร์โทรคุณบอยห้าสี่หนึ่งเข้ากันคือเก่าพี่น้อง โตเดียวกันเลยสี่หนึ่งพี่น้อง เพิ่นว่าเพิ่นฝัน
แต่มันมี มันมีสองเบอร์เดะ อีกตัวหนึ่งมัน
อืม
มันสี่สามสาม
โอ้ เอาเบอร์นี้ล่ะค่ะ
เออ มันอยู่ในเครื่อง
เอาสี่สามสามขันผู้ใดมักก็เอาเด้อค่ะ แต่บ่ได้ลงให้เด้อพี่น้อง
กันไว้ซื่อตัวกันซื่อซื่อ ตัวกันซื่อซื่อ
สี่สามสามเบอร์หนึ่งเพิ่นว่า
เออตัวกันซื่อซื่อ มี มีสองเบอร์ในเครื่อง
อ้าว ขอให้โชคให้มานำ
อา
คุณบอยในงวดประจำวันที่หนึ่งมิถุนายนหกแปดนะคะ
อ่า จังๆมื้อนี้จังๆเด้อเต็มๆ
อ้าว ขอให้ถูกหวยรวยเบอร์กับคุณบอยอีก
มื้อนี้ ดวงดีทุกคนทุกคนเลยมื้อนี้
นะคะ เพราะว่าเขามาหางวดเนาะคุณบอยเนาะ
แม่น
จังมาหลุดนะพี่น้อง เอาโชคโชคมันมานค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด้อค่ะ ขอเสนอเป็นแค่แนวทางซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลไทย แต่ว่าคุณบอยว่า ซิมว่า
มาออกเลขมาออกเลขกันต่างประเทศส่วนมาก
อาจจะไปหาค่ากับข้าวต่างประเทศนำเด้อพี่น้องเอาแต่ว่าขอสนับสนุนหวยรัฐบาลไทยค่ะ
แม่น
คลิปนี้ก็ขอสวัสดีค่ะ